ตอนนี้ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศข้างนอกค่ะ เลยเมืองมุมไบเมืองแบกแดด มาแล้วนะคะ นี่ก็คือเส้นทางที่เดินมา มันก็จะผ่านมุมไบผ่านแบกแดด อันนี้ถ้าจำไม่ผิด เหมือน อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้เราแค่คาดเดาว่าเหมือนเทือกเขาหิมาลัยเลย แต่เราไม่ได้แบบชัวร์ว่าใช่หรือเปล่านะ เราก็แค่เหมือนน่ะ อันนี้มันเป็นแบบเพื่อนๆดูไหม เนี่ย เป็นเทือกเขาที่มีหิมะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง เป็นเทือกเขาที่มีหิมะดูสิ เรานั่งอยู่ตรงปีกเครื่องพอดีเลย เรานั่งอยู่ตรงปีกเครื่องพอดีเลย ฟ้าสีแดงไปอยู่บนก้อนเมฆอะ เดี๋ยววันหลังจะให้ลุง บุ๊กตั๋วแบบ ข้างหน้านิดนึงนะคะ เพราะว่าบุ๊กตรงนี้มันมองวิวไม่ชัดเจน แล้วเพื่อนๆก็จะไม่ได้เห็นวิวชัดเจน เนี่ยเหมือนเทือกเขาหิมาลัยมากเลยนะคะเพื่อนๆมีแต่ภูเขา มีแต่หิมะเต็มไปหมดเลย มีแต่เทือกเขา มีแต่หิมะเต็มไปหมดเลย เราคาดการณ์เฉยๆแต่เราก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เพราะว่าไอ้ที่เรา อยู่ในจอเข็มทิศอะ มัน ผ่านมุมไบ แล้วก็ผ่านอะไรนะ เมืองแบกแดด เมืองโดฮาอะไรอย่างงี้ สักที่หนึ่งเนี่ย ไอ้ สักอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะว่ามันเมืองอะไรกันแน่ ผ่านเมืองอะไรกันแน่ ซึ่งอากาศตอนนี้อยู่ข้างบน หนาวเหน็บมากเลย นี่มาดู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  ตอนนี้เราอยู่อะไรอะ เนี่ย เห็นไหม เอ้า ไปโดนมันแป๊บเดียวเอง เนี่ยเห็นไหม ตอนแรกมันเป็นมุมไบอุ้ย แป๊บหนึ่งนะ ให้เพื่อนๆดู อย่าไปชี้มันชี้มันก็หายทุกทีเลย ลุงฮันดูทีวีเพลินเลย แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง ให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะมันยังไม่มาเดี๋ยวมาจะให้ดู ได้หลับไปงีบหนึ่งแล้วมีแรงมาทำวิดีโอแล้ว เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม มันนู่นนะ เห็นไหม เรานี่ไม่อยากไอ้นี่เลยเห็นไหมเนี่ยซูมให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ย มันเป็นเทือกเขาอะแล้วมันมีภูเขาคลุมไปหมดเลย แต่มันไม่มีไฟด้วยนะ ไม่เห็นมีบ้านคนไม่มีอะไรด้วยนะ เป็นเหมือนเทือกเขาโล้นๆเลย เหมือนที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละ เออว่ะกล้องโกโปรเราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่ บ้านที่นู่นเนี่ยนะ ไม่ได้เอามา อยู่บ้านที่ เนี่ยเพื่อนเห็นเปล่า เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยสวยไหม สวยมากเลย ถ้าเอามือยื่นไปถ่ายได้คงไปถ่ายยื่นไปถ่ายข้างนอก <laughs> ทะลุหน้าต่างทะลุมิติได้ อันนี้เดินทางได้มา ครึ่งทางแล้วมั้ง นะคะ ได้มาครึ่งทาง ก่อนจะเข้าอัมสเตอร์ดัมนะคะ เดินทางมาได้ครึ่งทาง แล้วก็นอนไปตื่นหนึ่งแล้วด้วย ถึงได้มีแรงลุกมาทำ เหนื่อยเหนื่อยนะคะ รอบนี้ไปบ้าน ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย อุ้ยบอกยุ่งจริงๆเลยรอบนี้หัวหมุนเลย คนนู้นก็จะอย่างนี้คนนั้นก็อย่างนั้น คือเราคนเดียวเลย นะคะ เราคนเดียวเลย เราเหนื่อยนะคะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมสวยขนาดไหน เหนื่อยจนแล้วมาเจอน้องเล็ก เจอน้องเล็กที่นอร์เวย์ที่สนามบิน น้องเล็กเขาก็บิน29น้องเขาก็น่ารักนะคะเขารอคุยกับเราโม้กับเรา ได้เจอกันแป๊บเดียว น้องเขาขึ้นอีกสายการบินหนึ่ง ตอนแรกเขาคิดว่าเราอ่ะนั่งเขาคิดว่าเรานั่งสายการบินนั้น สายการบินนั้นเราเลิกนั่งไปนานแล้ว นี่มาดู นะคะ นี่มาดูนี่เลย เนี่ย ตอนนี้มันก็เหมือนกับว่า ได้ครึ่งทาง นะคะ เดี๋ยวเขาจะบอก เดี๋ยวเราถ่ายคลิปที่ให้เพื่อนๆได้ดูหน่อย เราก็จะบอกว่า อะไรมันอยู่ตรงไหน แล้วเราถึงตรงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะ น่าจะอีก5 ชั่วโมง เนี่ยถ้าแถบดำถ้าเป็นดำๆอย่างเงี้ยให้มองเห็นไฟบ้านคนอยู่ นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นดำๆเงี้ยมองเห็นไฟบ้านคนอยู่ แต่ก็ยังมีเถือกหิมะเถือกเขาหิมะปะปายนะคะ แต่ก็ยังเห็นแบบคือเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นแต่เอมองเห็นแบบว่า มันต้องใช้กล้องใหญ่ซูม นะคะ มองเห็น ซูมให้เพื่อนๆได้ดูกัน มองเห็นว่ามันมี นี่มาละมาละอันนี้ก็ ดูไบ มุมไบมุมไบ โดฮา แล้วก็เมื่อกี้อะไรนะ เพื่อนๆดูทันปะ เมื่อกี้ดูไม่ทัน มาต่อกันนะ คือเอมองเห็นว่ามันจะมีแสงไฟปะปายอยู่ ในตรงที่มันมืดๆที่เพื่อนๆเห็นที่ไม่ใช่เขาเถือกเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วแถวๆนี้มันก็จะมีเทือกเขาปะปายแล้วก็บ้านคนปะปาย แสงไฟบนถนนเห็นอยู่แต่ไม่ใช่เหมือนประมาณไม่ใช่ชุมชนหนาแน่นนะคะเป็นเหมือนประมาณว่าเป็นหย่อมๆอ่ะ มันเป็นหย่อมๆเลย ดูนะคะ ดูแต่ทีวี ดูแต่ทีวี ดูทำกับข้าวอีกต่างหาก โอ้น่ากินแน่ หมู นะ เดี๋ยว คือจริงๆแล้วมีเพื่อนๆบอกว่าไอเอ๋ทำคลิป ขึ้นตั้งแต่สนามบิน สุวรรณภูมิแล้วลงที่สนามบินอัมสเตอร์ดัมให้ดู จริงๆแล้วว่าเอ๋อยากทำนะคะ แต่ว่า พอเอาเข้าจริงๆนะเอ๋ก็ลืมทุกทีเลย นะคะเอาเข้าจริงๆแล้วเอ๋ก็ลืมทุกทีเลย นะคะลืมที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะคะเดี๋ยวขอรอบหน้านะคะขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่าเดี๋ยวจะทำให้ดู นะคะ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นไอ้สายนั้นนะเห็นไหม มันเป็นเหมือนรถเดิน เป็นเหมือนทางผ่าน นะคะ เป็นเหมือนรถเดินมันเป็นเหมือนทางผ่านแต่เสียดาย เรา นั่งติดปีก เราก็เลยมองเห็นอะไรไม่ได้ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ มันบังหมดเลย นะคะมันบังหมดเลย เสียดาย ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆคิดถึง แล้วก็รักทุกๆคนเลย นะคะจะเจอกันที่ เนเธอร์แลนด์ นะคะเดี๋ยวจะได้นั่งจัดเต็ม กินแบบซกมกให้ดูกันต่อไป <laughs> กินแบบสวาปามให้ดูกันเหมือนเดิม นะคะ เดี๋ยวจะเจอกันรอบหน้านะ ในแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย